สามีเป็นคนฝรั่งแล้วอยากรับลูกของเรานะคะ เป็นบุตรบุญธรรม นะคะ จะมีข้อดีและข้อเสียยังไงนะคะเราจะมาอธิบายเรื่องข้อดีก่อน ข้อดีก็คือนะคะ ลูกสาวเราจะได้ พาสปอร์ตตามสามี สมมติกรณีเต๋านะคะ สามีเป็นคนเยอรมันแต่ทำงานที่เดนมาร์ก ลูกสาวก็จะได้พาสปอร์ตของเยอรมัน พาสปอร์ตเยอรมันก็คือสามารถที่จะลูกสาวเราอนาคตอะค่ะ สามารถที่จะไปไหนก็ได้ไม่ต้องขอวีซ่า
ว่า
ทุกประเทศเปิดให้กับเยอรมัน ทุกประเทศเปิดให้กับเดนมาร์กนี้นะคะ อันนี้ข้อดีนะคะ ตอนนี้นะคะ ลูกสาวเต๋าก็มาอยู่ที่นี่ประมาณสักปีจะครบสี่ปีแล้วนะคะ คือเพิ่งเราเพิ่งเดิมดำเนินเรื่อง แต่เราพูดกันตั้งแต่แรกๆอยากรับลูกสาวเต๋าเป็นบุตรบุญธรรมแรกๆเลยนะคะ
นะคะที่มา
ที่เข้ามา แต่ก็คือเรายังไม่ทำเรื่องนะคะ เพราะว่า อืม เรื่องมันมันมีหลายเรื่องที่ต้องทำเราก็เลยทำทีละเรื่อง แล้วเรื่องนี้มาปีนี้สามีก็เลยบอกว่าฉันอยากยื่น ก็เลยพากันยื่น แล้วก็เตรียมเอกสารเรียบร้อยแล้วก็ยื่นนะคะระหว่างที่ยังไม่ยื่นเนี่ยค่ะ
คือ
ลูกสาวเต๋าเต๋าจะเป็นคนที่ได้รับ เงินเดือนสาว
ของลูกทุกเดือน
ที่เอ่อ ประเทศนั้นๆเขา support นะคะประเทศเดนมาร์กเขา support เต๋าประมาณสามน่าจะสามเดือนออกครั้งหนึ่งนะคะ ประมาณสักพันห้าอย่างงี้ประมาณสักพันสามมันแล้วแต่ว่า เงินเดือนเราจะได้เยอะไหม ถ้าได้เยอะเขาเราน้อยไป
support ก็จะ
แต่ถ้าได้ได้น้อยเขาก็จะ support เราเยอะขึ้น แล้วแต่ลำดับของเงินเดือน แล้วแต่ประเทศนะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ประเทศนี้จะประมาณนี้ ประเทศเดนมาร์กนะคะ ที่เต๋าอยู่ตอนนี้ เสียภาษีอะไรที่ประเทศเดนมาร์กหมด ก็คือเหมือนเป็นคนของประเทศเดนมาร์ก แต่ถ้าพาสปอร์ตก็คือ พาสปอร์ตของสามีจะเป็นพาสปอร์ตของ ประเทศเยอรมัน แล้วก็ลูกสาวถ้าสามีรับลูกสาวเป็นบุตรบุญธรรมก็จะเป็นพาสปอร์ตของ เยอรมัน แล้วเต๋าก็เป็นวีซ่าของ อี ยู เป็นวีซ่าร่วม เชงเก้นนะคะก็คือข้อดีก็คือลูกสาวเรามีสองพาส มีสองพาสปอร์ตก็คือพาสปอร์ตไทยแล้วก็พาสปอร์ตของเยอรมัน นะคะ อันนี้ก็อนาคตเราไม่รู้ว่าลูกเราอยากเป็นอะไร ลูกเราอยากทำอะไร ถ้าลูกเราอยากไปไหน ก็สามารถที่จะไปได้โดยที่แบบว่าไม่ต้องขอวีซ่าอีกนะคะ แต่ถ้าวีซ่าทำงานก็อาจจะอีกเรื่องนึง แต่ถ้าวีซ่าที่แบบว่าไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยไม่ต้องขอให้วุ่นวาย ก็จะตกที่เต๋าต้องทำวีซ่านะคะ วีซ่าไปนะคะสิทธิประโยชน์ที่เขาจะได้รับแบบ
ก็คือเพราะว่า
มันเยอะมากกว่าที่เขาถือพาสประเทศไทย
ของ พา
นะคะ สิทธิประโยชน์เขาจะได้เท่าเทียมกันกับเด็กที่อยู่ที่นี่ เด็กที่อยู่ประเทศเดนมาร์กเลยนะคะ เท่าเทียมอันนี้จะเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียกรณีที่แบบว่าลูกเราอยากออกต่างประเทศออกเออไปเที่ยวต่างประเทศอย่างเงี้ย
กันกับ
ถ้าของผู้เยาว์ก็คือต้องไปกับแม่เท่านั้น เพราะว่าแม่มีสิทธิร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเขาจะไปแค่สองคนกับพ่อเขา อย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเราเขาจดทะเบียนเป็น บุตรบุญธรรมแล้ว แล้วก็นามสกุลก็จะเป็นนามสกุลของพ่อเขา พ่อสามีฝรั่ง แล้วก็สามารถที่จะออกไปเที่ยวสองคนได้ โดยที่ไม่มีเรา เพราะว่าเขาเป็นลูกของเขาแล้วค่ะ ถ้ากลับไทยก็ต้องถือพาสไทย
พาสปอร์ต
ถ้าถือทั้งสองพาสนะคะ แต่ก็คือถ้าจะออกเอ่อ ออกจากยุโรปก็คือต้องสแตมป์เอ่อพาสปอร์ตเอ่อของเยอรมัน แต่ถ้าเข้าประเทศไทยก็ต้อง แต้มพาสปอร์ตของไทย เพราะว่าถ้าเราแต้มพาสปอร์ตของไทยก็คือเราสามารถที่จะอยู่ที่ประเทศไทยนานเท่าไหร่ก็ได้ไม่ต้องขอวีซ่า
นะคะ
แต่ถ้าเราแต้มพาสปอร์ต เอ่อเยอรมันเข้าประเทศไทย เราต้องอยู่แค่เราอยู่ได้แค่ห้าสัปดาห์สี่สิบห้า สี่สิบห้าวันนี้ ถ้านอกจากนั้นเราต้องเสียเงินนะคะ เราต้องขอวีซ่าเพิ่ม นะคะ อันนั้นข้อดีไปนะคะ อันนี้มาฟังข้อเสียนะคะ เป็นเป็นลูกของเรา
ข้อเสีย
เรามีสิทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่เมื่อเราให้เขาเป็นลูกบุญธรรมแล้วนะคะ สามีเราก็มีสิทธิ์กับเราคนละครึ่งก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก่อนเราจะตัดสินใจ
เมื่อนะคะ
เด็ดขาดได้แค่คนเดียว คือลูกของเราเขามีสิทธิ์แล้วนะคะ
แต่ถ้า
ก็คนละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ก็ต้องมีสิทธิ์
มีเป็นนามสกุลของ สามี เมื่อก่อนเป็นนามสกุลของเต่า แล้วก็ต้องเปลี่ยนพาสปอร์ต แล้วก็ต้องเป็นนามสกุลของสามี และทุกอย่าง นะคะ เต่าก็จะมี ไอ ดี card อี ยู Visa แล้วก็ พาสปอร์ตไทยก็ต้องเปลี่ยนหมดเลย เปลี่ยนนามสกุลหมดเลยนะคะ อืม ก็คือไม่ใช่นามสกุลแม่แหละ เป็นนามสกุลพ่อเขานะคะ พ่อ สามีฝรั่งของเรานะคะกรณีออกนอกประเทศนะคะ เออ อันนี้ก็พูดแล้วนะคะ ก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย ถ้าสมมติ เออ กรณีเราหย่าร้างกัน เขาสามารถที่จะเอาลูกเราออกนอกต่างประเทศได้ ออกนอกประเทศกรณีที่เรายังไม่
แต่ถ้า
เอ่อ ไม่ให้เขารับลูกเราเป็นบุตรบุญธรรม เขาไม่สามารถที่จะพาผู้เยาว์ออกนอกประเทศได้ ยกเว้นแม่เท่านั้นที่จะพาลูกออกนอกประเทศได้ แต่เราก็ต้องดูค่ะ เราต้องดูด้วยว่าเขาดีไหม เราอยู่กันได้ไหม เราทะเลาะกันบ่อยไหม แต่เท่าที่เต๋าดูสี่ปีที่เราอยู่ด้วยกัน เราก็ไม่ค่อยทะเลาะกันนะคะ เขาก็รักลูกเราดูแลอย่างดีนะ อืม มีอะไรก็ช่วยกันจ่ายนะ ไม่ใช่เราจ่ายแค่ฝ่ายเดียว กรณีลูกเจ็บป่วย หรือว่าไม่สบายต้อง เข้ารับการผ่าตัด หรือว่าต้อง เมื่อก่อนจะเป็นแค่แม่สามารถที่จะมีสิทธิ์เออในตอบว่า ตกลงไหมหรือว่าไม่ตกลงให้ลูกเราเข้าการรักษา แต่ถ้าเราให้สามีเรารับเป็นบุตรบุญธรรมแล้ว เราก็สามารถเขาก็สามารถมีสิทธิ์ในตัวลูกของเราได้เหมือนกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันนะคะ ทั้งเราแล้วก็เขาเซ็นตกลงด้วยกัน แต่ถ้า เขายังไม่เป็นพ่อของพ่อบุตรบุญธรรมของลูกเรา เราสามารถมีสิทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อสุดท้ายนะคะ กรณี เนี่ยเป็นดาบสองคม นะคะ เป็นดาบสองคมที่แบบว่าสมมุติว่าถ้าเราอยู่ด้วยกันไม่ได้ล่ะ แล้วเรื่อง
เอ่อ
ลูกของเราอ่ะ เราอยากเอาออกไปจากเขา กรณีที่หย่าร้างกันกรณีที่อยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะ เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาลูกของเราออกจากเขาได้เขามีหรือว่าต้องขึ้นลงขึ้นศาลกันว่าใครจะรับลูก
เออ
หรือว่าใครที่จะมีความสามารถที่จะเลี้ยงดูลูกเราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ศาลก็จะ ตัดสินให้อยู่กับคนนั้น
ว่า
ถ้าศาลบอกว่าให้สามีฝรั่งเราให้ลูกอยู่กับบ้าน
พ่อ ให้ลูกเป็น
กับสามีฝรั่งเงี้ยนะคะ บางทีก็อาจจะให้อยู่คนละครึ่งอย่างเงี้ย คนละครึ่งเดือนนะคะ เดือนหนึ่งอยู่กับ สองอาทิตย์อยู่กับแม่สองอาทิตย์อยู่กับพ่ออย่างนี้ หรือว่าอาจจะอยู่กับพ่อถาวร แต่แม่สามารถที่จะอาทิตย์หนึ่งเข้ามาหาลูกได้ อย่างนั้นก็แล้วแต่ศาลเขาจะตัดสินใจ กรณีที่หย่าร้างกันนะคะ แต่เรามาก็ ไม่มีสิทธิ์ในตัวลูกของเราร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ค่ะ มีทั้งข้อดีและข้อเสีย เราก็ตัดสินใจเอาเนาะว่าจะเลือกเอาข้อไหนให้ลูกเราเป็นบุตรบุญธรรมของสามีไม่หรือไม่นะคะ แต่เขาบอกว่าไม่ต้องเนาะไม่ต้องลูกเราก็คือลูกเรา ลูกเขาก็คือลูกเขา ถ้าเรามีลูกกับเขานะว่าอย่างห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่ากันนะคะ แต่ถ้าเป็นลูกเราก็ เอาตามลูกนะคะ ถ้าแม่ได้วีอะไรลูกก็จะได้วีอันนั้นตาม มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแล้วนะคะ
ที่ดีทีนี้
เป็นแนวทางดีๆ ที่แบบว่าคุณอาจจะ ตัดสินใจได้ว่าคุณอยากให้ลูกเราเป็น
อ่า
บุตรบุญธรรมของสามีสามีฝรั่งหรือเปล่า
ปะสาม
แล้วมีข้อดีข้อเสียอะไร แต่แต่ว่าข้อเสียมันก็มีข้อดีมันก็มีก็แล้วแต่ใครจะตัดสินใจว่าจะเอาแบบไหน นะคะ โอเค คลิปนี้ก็บ๊ายบายไปแล้วค่ะขอบ